คลิปไม่ดังบางครั้งไม่ได้แปลว่าคลิปคุณห่วยนะครับ แต่เป็นเพราะ เอ ไอ ไม่ดันคลิปคุณนะครับ ผมเคยทดลองคลิปทำคลิปหลายแนวหลายช่องนะครับ บางช่องบางแนวเนี่ยถ่ายแบบโอ้โหบ้านๆมากเลย ถ่ายแบบไม่ตั้งใจถ่ายพูดกันตรงๆเลยนะครับ แต่พอ เอ ไอ ดันอ่ะคลิปขึ้นฟีดนะครับ โอ้โห คนดูมหาศาล แต่บางช่องนะครับตั้งใจถ่ายตั้งใจให้ความรู้ตั้งใจแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ ยอดวิวอยู่ที่หลักสิบหลักร้อย หลักหน่วยบางทีก็ยังมีให้เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ คลิปเราเนี่ยจะดังไม่ดังไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณห่วยหรือไม่ห่วย บางครั้งเป็นเพราะ เอ ไอ นะครับ อ้าวแล้วจะทำยังไงให้ เอ ไอ ดันนะครับ นั่นก็คือการมีปฏิสัมพันธ์นะครับ อันนี้ผมทดสอบนะไม่ไม่ใช่ทฤษฎีไม่มีอะไรมารองรับนะฮะอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก็คือก่อนที่คุณจะลงคลิปก่อนที่คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณลองไปคอมเมนต์ในคลิปคนอื่น ในช่องคนอื่น หรืออะไรที่มันขึ้นมาหน้าฟีดคุณจะแพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับ ลองไปคอมเมนต์ลองไปอ่ากดถูกใจนะครับ แสดงอ่าให้ให้ เอ ไอ มันเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นมนุษย์เรามีปฏิสัมพันธ์นะครับ แล้วค่อยลงคลิปนะครับ แน่นอนว่าบางทีลงไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิม แต่ว่าจากค่าเฉลี่ยที่ผมลองดูหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก่อนจะลงคลิปอะไรเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปมีปฏิสัมพันธ์นะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ พิมพ์ไม่ต้องยาวมากก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์ยังไงก็แล้วแต่เราก็แล้วกันนะครับ แต่การมีปฏิสัมพันธ์ยุคนี้สำคัญมากๆนะครับ ลองมีปฏิสัมพันธ์กับช่องอื่น เพจอื่นผู้คนอื่นๆดูก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยกดลงคลิปนะครับ ลองทำสักหลาย ๆ คลิปเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็จะเริ่มเห็นความต่างขึ้นมานะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยยุคนี้ เอ ไอ อ่ะสำคัญที่สุดนะครับสำคัญยิ่งกว่าการทำคลิปดีๆออกมาสักคลิปซะอีกในมุมมองของผมนะครับ ก็หากเพื่อนๆคนไหนสนใจคอร์สสอนสร้างรายได้จากออนไลน์ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ